ต้องขอแสดงความยินดีกับ5คนไทย 5 คนไทยที่ถูกจับตัวประกัน ที่อิสราเอลรบกับฮามาสแล้วก็จับตัวคนไทยไปอ่ะ ตกค้างอยู่ วันนี้ได้รับการปล่อยตัวแล้วนะครับ ไม่รู้จะดีใจยังไงครับ นึกดูสิฮะ มันปีหนึ่งที่ถูกจับตัวไป ไม่รู้ชะตากรรมไม่รู้ข่าวเป็นตายร้ายดียังไงไม่รู้มีชีวิตอยู่หรือเปล่าเจ็บป่วยแค่ไหนกินอยู่ยังไงไม่รู้ จะได้ปล่อยตัวเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ หลังจาก สัญญาสงบศึกนะฮะ ฮามาสกับอิสราเอล ก็เริ่มมีการปล่อยตัวประกันออกมา ที่เฮคือมี5คนไทยได้รับอิสรภาพออกมาด้วย นะฮะหลังจากเป็นตัวประกันที่ฉนวนกาซาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 นะฮะ 7 ตุลาคม 2566 ปลอดภัย นะฮะ จริงๆเขาก็ปล่อยกัน รอบแรกดี8คนนะครับ8คนตามข้อตกลงหยุดยิงที่เริ่มตั้งแต่มกราคม นะยุติสงครามที่รุนแรงระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนะ แล้วก็ มีการส่งตัวกันนะฮะเอาว่าเราข้ามมาที่คนไทย ดีใจสุดๆก็คือว่า5คนไทยที่ไปทำงานที่นั่น นะ ถูกจับตัวตั้งแต่7ตุลาคม 2566 นะฮะ แต่จริงๆก่อนหน้านั้นได้ปล่อยไปแล้ว1ล็อต คราวที่แล้วเนี่ย23คน แล้วก็เหลืออีก8คน อยู่ในความดูแลของกลุ่มติดอาวุธไงฮะ แล้วก็มี2คน ที่คาดว่าน่าจะเสียชีวิตนะครับ นี่ก็ถือว่าโอ้โห มันเป็นความยินดีของคนไทยและของคน ทุกคนอะที่ถูกจับตัวประกันญาติพี่น้องอะ แล้วดูอย่างญาติพี่น้องที่ พอรู้ข่าวนะโอ้โหดีอกดีใจเพราะบางคนบอกว่าโอ้โหมันเนี่ย มันเป็นความสุขสุดๆอะเพราะว่า ได้แต่รอไม่รู้ว่า เป็นตายร้ายดียังไง นะครับ ก็ ยกตัวอย่างอย่างวันนี้เนี่ย มีครอบครัวศรีอ้นนะครับ ก็ได้รับการติดต่อจากสถานทูตไทยในอิสราเอล ยืนยันนะว่าคุณวัชระศรีอ้วนนะครับ มาจากนี่ฮะกุมภวาปีอุดรธานี ทางสถานทูตแจ้งว่า จะได้รับนะ จะเห็นไหมนะจะได้รับการปล่อยตัวจากกลุ่มฮามาส เพราะว่าถูกจับไปทั้งหมด15 เดือน ทีแรกบอกไม่ค่อยเชื่อหูฝาดไปหรือเปล่า <laughs> นะ เอาละก็ยินดีด้วย ยินดีด้วยนะครับมีอยู่5ท่าน5ท่าน นะครับคุณณัฐพงษ์ปินตา คุณเสถียรสุวรรณคำ คุณพงศักดิ์แทนนา คุณวัชระศรีอ้วน คุณสุรศักดิ์สำเนา นะ ก็ แน่นอนแต่ถ้าที่ฟังดูทางบ้าน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความดีใจแต่ว่า มีหลายคนในคนไทยทางบ้านบอกว่า ไม่อยากให้ลูกหลานไปกันละเพราะว่า เสี่ยงไง ที่ดูดิบางคนก็เสียชีวิตบางคนก็ไม่รู้โชคชะตาอยากให้กลับไป แต่นี้ก็ตอบยากนะครับ อย่างเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย ได้กลับมาทั้งหมดเท่าไหร่20แล้วก็23คนใช่ไหมครับ ได้กลับมา23คนรอบที่แล้ว แล้วก็มันมีส่วนใหญ่นะก็คิดว่าไม่กลับแล้วล่ะ ก็กลับมาก็ มาอยู่บ้านดีกว่านะ รัฐบาลก็ มีการช่วยเหลือดูแลกันระดับหนึ่ง แต่เอาเข้าจริงๆ ส่วนหนึ่งกลับไปนะครับคือเขาบอกว่า อยู่ไม่ได้อะรู้ว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเพราะว่า ตอนไปกู้เขาไว้ กู้หนี้ยืมสิน กลับมาก็ต้องใช้หนี้ คือแม้จะกลับมาหนี้มันไม่หายไง แล้วงานในเมืองไทยมันไม่สามารถที่จะมีค่าแรงที่เคลียร์หนี้ได้ ภาระมี โอเครัฐช่วย ก็พอประทังชีวิตไง ก็ ไม่มีทางเลือกครับหลายคนนี่กลับไปต่อนะฮะ ก็ยอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายกลับไปทำงานที่เดิม ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับเข้าใจอยู่ว่า ถ้าเลือกได้คงไม่มีใครเลือกที่จะ ไปทำงาน ท่ามกลาง หากกระสุน ความเป็นความตาย มันแค่ปลายขนตาเนี่ยนะ ถ้ามีทางเลือก ไม่มีใคร เลือกที่เป็นเช่นนี้ ก็หวังว่า5ท่านกลับมา สู่ดินแดนอันที่รักของประเทศไทย ก็หวังว่าท่านจะมี ความสุขมีหนทางรอดโดยไม่ต้องกลับไปนะครับ ก็ยินดีด้วยยินดีด้วย ดีใจสุดๆจริงๆดีใจแบบ เป็นความสุขครับเป็นความสุข ของเราทุกคนและตัวประกันทุกคน คงทยอยกันปล่อยมา สงครามก็ โหดร้าย กัน เช่นนี้ นะฮะนี่คือความโหดร้ายของสังคม คนที่ก่อสงครามสั่งให้เกิดสงคราม ส่วนมาก นี่จะรอด แต่ว่าคนที่ตายคนที่เจ็บคนที่สูญเสีย คนที่ครอบครัว บ้านแตกสาแหรกขาด คนพิการ ล้วนแต่เป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรง แต่ว่า ถูกสั่งให้ทำ สงคราม นะครับ ก็ เราได้แต่หวังนะว่า สงครามมันน่าจะจบ ในทุกๆที่นะครับ